โลกออนไลน์ต้องพัฒนา
นะคะก็จะมีการแสดงที่ทำให้ทุกท่านนะคะได้ล้วงโทรศัพท์ที่อยู่ในมือนะคะได้ออกมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเป็นภาพที่สวยงามนะคะและเป็นที่น่าจดจำสำหรับงานกาชาดปีนี้นะคะงานเทศกาลกินไก่และของดีอำเภอหนองกี่ค่ะ
ครับตอนนี้ผู้สูงอายุของเราพร้อมที่จะขึ้นเวทีแล้วนะครับ ทั้งสองด้านเวทีสามารถเดินขึ้นได้เลยนะครับ
เราเราไม่น่าจะเรียกว่าผู้สูงอายุเลยนะคะดูหน้าตาวันนี้
ถ้างั้นเราไม่ขึ้นเวที
อ่าดูหน้าตา
<laughs> ให้เฉพาะผู้สูงอายุขึ้นก่อนแล้วกัน
ใช่ค่ะดูหน้าตาวันนี้นะคะทั้งสองทั้งสองทีมไม่ใช่สองทีมนะคะทุกทีมเลยหน้าตาสดใสนะคะ
ครับ ทุกทีมเลยหน้าตาสดใส
เราจะไม่เรียกทีมผู้สูงวัยนะคะหรือว่าสูงอายุเราจะเรียกทีมว่าทีมวัยสดใสดีกว่านะ
ครับ ทีมวัยสดใส
ทีมวัยฟันน้ำนมไหมคะ
ครับ
ทุกท่านนะคะแต่งตัวตั้งแต่เก้าโมงแต่กิจกรรมดีๆทั้งนั้นนะคะจากออกจากบ้านมาตอนเช้ามาร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะในการทำกิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุแต่เราอยากเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโรงเรียนวัยใสดีกว่านะคะ
ใช่ โรงเรียนวัยใสเพราะดูแต่ละท่านสดใสมาก
อ่าโรงเรียนวัยใส ใช่แล้ว แต่ละทีมแต่ละวัยนะคะก็แตกต่างกันไปแต่ทีมนี้เราเชื่อว่าสดใสแข็งแรงนะคะ
สดใสแข็งแรงครับ
รอยยิ้ม ใช่รอยยิ้มมีแต่ความสดใสทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ
ดูการแต่งตัวแล้วนะคะวันนี้เรามาในเพลงเดียวกันก็มีชื่อเพลงว่าสูงวัยใจเกินร้อยแต่ว่าท่าทางอาจจะแตกต่างกันออกไปเพราะว่าเอกลักษณ์ของแต่ละตำบลนั่นเองนะคะ
ครับ ใช่ครับแต่ละตำบลจะจะซ้อมมาไม่เหมือนกันแต่ก็ลำในเพลงเดียวกัน
เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจนะคะใครมีโทรศัพท์อยู่ในมือกล้องอยู่ในมือนะคะอย่าลืมเก็บภาพแห่งความทรงจำของวันดีๆวันนี้ทุกท่านพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของโรงเรียนผู้สูงอายุในบทเพลงสูงวัยใจเกินร้อยค่ะ
สวผู้สูงวัยแต่หัวใจ นั้นเกินร้อยพร้อมสู้อยู่ไม่ถอยสังขารคล้อยบ่หวั่นไหว มีรอยยิ้มอารมณ์สดชื่นแจ่มใส ก้าวทันสังคมยุคใหม่ โลกออนไลน์ต้องพัฒนา อายุเป็นเพียงตัวเลขมันไม่ใช่ปัญหาหรอกเอ่ย บ่แม่น เท่าแล้วเท่าเลยให้คนเขาได้เว้าได้ว่า ชีวิตต้องมีความสุข สูงวัยแบบมีคุณค่า ขอบคุณกับการเวลา ที่ผ่านมาถึงปัจจุบัน สู้เด้อ สู้เด้อพ่อ สู้เด้อแม่ สู้เด้อพวกเขาอยากให้ลูกเต้าเขามายากนำ ขอบคุณอสมรพสตท้องถิ่นทั่วไทย ที่ให้ความใส่ใจผู้สูงวัยทุกทุกท่านภาครัฐเป็นห่วงเป็นใยมองกันไกลเห็นความสำคัญ สัญญาว่าบ่ทิ้งกันให้ยืนยาวมันพันปีหมื่นปี สูงวัยใจเกินร้อยยิ้มปลดปล่อยความชรากิจกรรมเชิญออกมา อย่าอยู่คนเดียวโลกนี้ มาบวนมาป้อนน้ำกันหัวใจนั้นต้องมีดนตรีกอบโกยความสุขที่มีอยู่ดีกินดีบ่มีซึมเศร้ากับคำว่าเฒ่าเศร้าเบาสาเด้อ สู้เด้อ สู้เด้อพ่อ สู้เด้อแม่ สู้เด้อพวกเขาอยากให้ลูกเต้าเขามายากนำ ขอบคุณอสมรพสตท้องถิ่นทั่วไทย ที่ให้ความใส่ใจผู้สูงวัยทุกทุกท่านภาครัฐเป็นห่วงเป็นใยมองกันไกลเห็นความสำคัญ สัญญาว่าบ่ทิ้งกันให้ยืนยาวมันพันปีหมื่นปี สูงวัยใจเกินร้อยยิ้มปลดปล่อยความชรากิจกรรมเชิญออกมา อย่าอยู่คนเดียวโลกนี้ มาบวนมาป้อนน้ำกันหัว ใจนั้นต้องมีดนตรีกอบโกยความสุขที่มีอยู่ดีกินดีบ่มีซึมเศร้ากับคำว่าเฒ่าเศร้าเบาสาเด้อ
สวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านในวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ เป็นการแสดงที่น่าตื่นเต้นแล้วก็เป็นภาพที่น่าระลึกไว้ในความทรงจำของพวกเราชาวอำเภอหนองกี่ในการแสดงวันนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะก็มีของที่ระลึกนะคะ ซึ่งเป็นของดีอำเภอหนองกี่ของเรานะคะ ดังคำขวัญที่ว่า